สวัสดีครับวันนี้อู่ เอ เอ็ม จี เบนซ์ชลบุรีนะครับ อู่ซ่อมรถเบนซ์ชลบุรีนะครับผมวันนี้เราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองเครื่องนะครับเราใช้แบบดูดนะครับ เราจะใช้แบบดูดก็ได้นะขึ้นถ่ายก็ได้นะครับถ้าเรางานอันไหนที่เร่งรีบก็ดูดเอาครับ เรามีเครื่องดูดน้ำมันเครื่องนะครับก็เป่ากรองอากาศกรองแอร์นะครับ อันนี้วิธีการดูดน้ำมันเครื่องของเรานะครับ อันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ จี แอล ซี นะครับสองห้าศูนย์ ดับเบิลยู สองห้าสามครับ นะครับ โดยช่างรัฐช่างรัฐเป็นคนทำ ก็มีเครื่องมือเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ครับ อ่านี่กรองน้ำมันเครื่องของแท้นะครับ นี่ครับของแท้ นะครับ ก็จะมีเบอร์สเลดเบนซ์อยู่นะครับนี่ของแท้ ของแท้มันเป็นแท้สั่งนะครับแท้สั่งมาจากนอกนะครับ แต่ไม่เหมือนในแท้ในบ้านเรานะครับ แท้ในบ้านเรากระดาษก็จะต่างกันนะครับผม เพราะแต่ละที่ผลิตไม่เหมือนกันนะครับไม่ได้ยุ่ยไม่อะไรนะครับก็คุณภาพของดีหมดทุกอย่างนะครับ อ่า เห็นไหมครับอ่ามาดูมาดูเอามาดูเห็นไหมครับมันจะมีแบบ มีถักไม่มีถักเห็นไหมครับก็คือตัวลักษณะเดียวกันนะครับ แค่ว่าบางทีบางครั้งมันมีถักกับไม่มีถักนะฮะคืออย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งคุณลูกค้าไปเปลี่ยนก็ต้องดูนะครับไม่เป็นไรนะครับผมเราก็อธิบายในเรื่องของตัวของกรองน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับผมอันนี้ครับผมมา เพราะแต่ละรุ่นนะครับก็ใช้ บางทีบางตัวก็เอาไปใช้กับเครื่อง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยก็ใช้กับพวก ในเครื่องยนต์ตัว หกห้าหนึ่ง ก็ได้นะครับ อ่า นะครับมันก็จะเป็นตัวเดียวกันคล้ายๆกันนะครับเพราะกองเครื่องเท่ากัน ดีเซลกับกองนี้ก็คล้ายกันหมดแต่มันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกห้าหนึ่งที่เขาเขียนไว้อยู่นะครับ นะครับ เพราะเครื่องยนต์รถเบนซ์เนี่ยหลากหลายนะครับ ก็มีทั้งตัวของดีเซลและเบนซินนะครับ มีตัวไฮบริดด้วยอย่างเงี้ยครับอย่างรถรุ่นใหม่ๆนี่ก็พยายามใช้น้ำยารักษาหม้อน้ำเห็นไหมครับ เป็นสีชมพู นะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับในเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ